อยู่ไหมตกน้ำเฮ้ยตกน้ำตกน้ำเพื่อน
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลานะครับ เดี๋ยวเราพักเที่ยงเลยนะเดี๋ยวเราจะไปออกหมายกันมีเวลาน้อยเนี่ยเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวผมจะใช้คันเบ็ดตัวนี้นะเพื่อนๆไป รอชมผลงานกันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพื่อนๆ
ตัดแล้ว ลากไปแล้วเพื่อนๆ เงียบแล้วเพื่อนๆติดเบรกตึงสาย งัด อยู่ไหมตกน้ำเฮ้ยตกน้ำตกน้ำเพื่อนๆโอ้ยเฮ้ยตกน้ำลืมไปอยู่เหยียบมือมันต่อ อุ้ย โอ้ยตกน้ำเพื่อนตัวใหญ่ด้วย โอ้ย ตกน้ำเลย โอ้ย เพื่อนๆโอ้ยดูดิดูรองเท้า โอ้ เฮ้ยเพื่อนๆกว่าจะได้ตัวนะเพื่อนๆนะตื้ออยู่พักนึงนะเพื่อนๆ โอ้ยดูรองเท้า ชุดทำงานนะเพื่อนๆมีเวลาพักนะ พักเที่ยงแล้วก็มาตกปลามีเวลาพักเดียวเราก็ต้องรีบนะเพื่อนๆโอ้โห
เดี๋ยวมาดูปลากันเพื่อนๆ ตามตื้ออยู่พักนึงเพื่อนๆนะนี่ มันไล่มันหลายทีแล้วแต่มันไม่เอาจริงๆสักทีเพื่อนๆแล้วก็ย้ำนะเพื่อนๆนะมีเวลาน้อยนะเพื่อนช่วงเวลาเรามาพักกลางวันโหดูไซส์สวยเพื่อนๆไหมนี่ ไซส์สวยไซส์สวยเลยเพื่อนๆนะนี่ ตามตื้ออยู่พักนึงเพื่อนๆได้กับข้าวแล้วเราอะ เดี๋ยวจะไปต้ม นี่นะเพื่อนๆนะ กับ รอกตัวนี้เพื่อนๆคันเบ็ดเป็นคันเบ็ดสไลด์นะเพื่อนๆนะนี่ เป็นคันเบ็ดสไลด์เพื่อนๆ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกเพื่อนๆนะนี่จะเป็นเวท แปด แปดสิบแปดนะเพื่อนๆนะนี่ เวทแปดสิบแปด กับปลาไซส์นี้เพื่อนๆ เพื่อนๆนะอุ้ยดิ้นดิ้น ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆนะนี่ ไป